สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับให้ ประชาชนคนไทยนะฮะไม่ต้องเจอปัญหาถูกโกงนะฮะซึ่งช่วงนี้นี่มีปัญหาเรื่องแชร์ลูกโซ่ถูกโกงกันจำนวนมากนะฮะออกมาแฉกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแชร์ลูกโซ่หรือการขาย ออนไลน์ต่างๆนะครับที่มีการสร้างภาพหรือทำการตลาดให้คนเชื่อหลงลงทุนแล้วก็เสียเงินเสียทองกันจำนวนมากนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปเจอปัญหานี้มาครับ ไปเจอปัญหานี้ร่วมกับอาจารย์เจี๊ยบครับเนื่องจากว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับผมได้ ไปเที่ยวกันต่างจังหวัดครับแล้วก็ได้เดินทางไป พักที่โรงแรมนะครับแล้วก็ไปเจอคนคนหนึ่งหรือบริษัทแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเขาเนี่ยมาแนะนำเราครับว่าถ้ามาพักที่โรงแรมของเขานะครับ ก็จะได้ส่วนลดในการไปเล่นสวนน้ำไปนอนพักโรงแรมหรูนะครับหรือได้รับส่วนลดในการรับประทานอาหารในร้านหรูๆหรือได้ อะไรนะ ได้คูปองไปกินฟรีอะไรประมาณนี้นะเขาแค่บอกว่า ให้เราแค่เพียงไปฟังเขาโปรโมทโรงแรมของเขาที่เขาเนี่ยทำธุรกิจโรงแรมและเขาก็มีโรงแรมอยู่ หลายจังหวัดในประเทศไทยและก็มีโรงแรมอยู่ต่างประเทศด้วยและมีเครือข่ายอยู่จำนวนมากด้วยเขาก็เลยบอกว่าถ้าเรายอมไปเสียเวลาฟังเขาโปรโมทโรงแรมซึ่ง จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับเขาบอกประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงประมาณนี้ผมกับอาจารย์เจี๊ยบก็เลยแบบว่า ตัดสินใจไปฟังเขาเพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวเราคงจะมาจังหวัดนี้อีกแล้วก็คงจะได้พักโรงแรมลักษณะแบบนี้อีกเราก็เลยคิดว่า ไปฟังเขาแค่ชั่วโมงครึ่งก็คงจะไม่เสียเวลาอะไรนะครับ ก็เลยไปครับโดยคาดหวังว่าไปถึงก็คงจะพาเราไป present ห้องต่างๆในโรงแรมของเขาว่ามีราคาเท่าไหร่ ซึ่งก็อาจจะเป็นราคาที่เป็นโปรโมชั่นเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็กระแสที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจมันมาใช่ไหมเราก็คิดว่า ในช่วงวิกฤตโควิดในโรงแรมก็ได้รับผลกระทบนัก เยอะมากเลยเราก็คิดว่าเดี๋ยวเขาคงจะมีโปรโมชั่นอะไรมาแล้วเราก็จะสามารถช่วยเหลือเขาได้แล้วเราก็จะได้พักโรงแรมด้วยมันก็ win-win ด้วยกันทั้งสองฝ่ายแถมจะมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเราก็เลยไปครับ ผลปรากฏว่าไปแล้วเนี่ยก็ ไปเจอสถานที่ของเขานะเราก็ไปนั่งฟังเขาเขาก็ให้เรานั่งคุยแล้วเขาก็มาถามว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศอยากไปเที่ยวประเทศไหนบ้างแล้วก็เขาก็โชว์โรงแรมของเขาที่ต่างประเทศให้ฟังแล้วก็เล่าเรื่องกิจการของเขาเล่าเรื่องห้องพักของเขาที่สวยหรูอะไรให้ฟังแล้วก็เล่าถึงคนที่มาลงทุนจ่ายเงินสมาชิกเขาเพื่อให้ได้รับส่วนลดในการพักโรงแรม หลายจังหวัดในประเทศหรือที่ต่างประเทศด้วยจากราคา 30,000 ถ้าเป็นสมาชิกแล้วอาจจะเหลือ 8,000 หรืออาจจะเหลือ 5,000 อะไรประมาณนี้เพื่อดึงดูดให้เราเนี่ย ยอมเป็นสมาชิกเขาเพื่อจะได้รับราคาค่าห้องพักส่วนลดราคาถูก แต่ที่ฟังมาเนี่ย มันเป็นการที่ผมต้องเป็นสมาชิก ระยะเวลาประมาณ30 ปีอะฮะ
อาจารย์เขาบอกว่าไม่ใช่สมาชิกค่ะอาจารย์
เขาไม่เรียกว่าสมาชิกเขาเรียกว่าอะไร
Owner ค่ะ
owner นะก็คือเป็นเจ้าของร่วมกับเขาละกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าในช่วงโควิดเนี่ยกิจการโรงแรมของเขาเนี่ยขยายกิจการไป หลายหลายโรงแรมเลยในช่วงที่โลกเกิดวิกฤตต่างๆเนี่ยแต่ธุรกิจของเขาดันเติบโตอ่ะสามารถเปิดโรงแรมได้อีกเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็พร้อมที่จะให้เราไปพัก
ค่ะ
ผมก็เลยคิดในใจว่าโอ้โหจะให้ผมพักตั้งถึง30 ปีนับจากนี้เนี่ยผมคงตายไปแล้วหลายปีแล้วล่ะ <laughs> คือผมจะไม่มีสิทธิ์ได้ใช้ถึง30 ปีหรอกนะแต่ว่าพอผมถามเข้ามาจริงๆว่าแล้วผมจะต้องจ่ายเท่าไหร่คือเราอยากจะรู้แล้วไงตอนแรกเราไปเราคิดว่าเขาจะมีห้องพักเช่นจาก
อืม
3,000 เหลือ 1,500 หรือจาก 5,000 เหลือ 2,800 อะไรประมาณนี้เราอาจจะช่วยซื้อเขาได้แล้วเราก็ได้พักด้วยอะไรวินวินด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่ผมปรากฏว่าฟังเขาพูดจบในเรื่องของการบิวต่างๆในเรื่องของเราจะได้สิทธิประโยชน์แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าสมาชิกหรือ owner ที่ว่านั้นนะต้องจ่ายเงินประมาณนี่ครับ2.6 ล้านครับ ต้องวางเงินไว้เลยตัดบัตรเครดิตไปเลย2.6 ล้านแล้วคุณจะได้สิทธิ์สมาชิกเที่ยวต่างประเทศเที่ยวในประเทศด้วยโรงแรมห้องพักหรูๆในราคาถูก
ใช่ค่ะก็มีสิทธิ์เที่ยวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะด้วยโรงแรมหรูอย่างที่อาจารย์มานพบอกคือฟังแล้วมันว้าวเนาะ
มันว้าว
ตอนแรกแต่พอพูดถึงเม็ดเงิน
แต่พูดเรื่องเงินแล้วผมไม่ว้าวคือเงื่อนไขแรกคือผมไม่มีเงินเงื่อนไขสองคือแม้ผมมีเงินผมก็ไม่วางครับเพราะว่าต้อง2.6 ล้าน ซึ่งผม
ต้องจ่ายทันทีวันนี้เท่านั้น
ต้องจ่ายทันทีแล้วจริงๆแล้วเวลาผมจะไปพักโรงแรมอะไรก็ตามเนี่ยผมจะมองด้วยอารมณ์ในช่วงเวลานั้น
อืม
คือผมไม่สามารถยึดติดอยู่กับสถานที่ใดที่หนึ่งหรือในเครือข่ายของที่ใดที่หนึ่งได้ทั้งหมดไงบางทีผมอยากจะนอนแบบโลโซนอนกลางเต็นท์อ่ะผมก็บอกไม่ได้แล้วผมเดินไปจ่ายแบบไฮโซมาเพราะว่า30 ปีนะจริงๆแล้วผมตายไปแล้วผมยังได้รับสิทธิ์อยู่
ได้รับสิทธิ์ก็สามารถส่งต่อให้กับลูกหลานได้ค่ะอาจารย์
โอเคห
ค่ะ
ลังจากที่เราคุยไปแล้วเนี่ยเขาก็พาเราไปเดินดูโรงแรมของเขาบางที่เท่านั้นนะครับเพราะผมบอกว่าไอ้ผมไม่มีเงินจ่ายหรอกถึง2.6 ล้านในวันนี้ก็เขาก็เลยพาผมดูแล้วเขาก็พยายามจะหาแคมเปญที่เล็กลงให้ผมได้มีโอกาสจ่ายผ่านบัตรเครดิตบังเอิญว่าผมเป็นคนที่ไม่มีบัตรเครดิตแล้วครับ แล้วก็บัตรเดบิตก็ไม่มีเงินนะเขาก็เลยไม่สามารถมาบีบเอากับผมได้เขาก็คงงงอยู่ว่าผมก็คงเป็นคนประเภทไหนนะเงินในบัตรเดบิตก็ไม่มีบัตรเครดิตก็ไม่มีเขาก็เลยไม่สามารถบีบกับผมได้ก็เลยไปบีบที่อาจารย์เจี๊ยบแทนเพราะอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยมีบัตรเครดิตอยู่ดังนั้นเขาก็จะพยายามหาแคมเปญอะไรให้เราได้มีโอกาสจ่ายแหละในวันนั้นนะฮะว่าบัตรเครดิตเราวงเงินเท่าไหร่แล้วจะตัดบัตรได้เท่าไหร่แล้วเรามีความพร้อมที่จะจ่ายได้เท่าไหร่สุดท้ายที่เขาต้องการไว้2.6 ล้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้สำหรับ สภาพหน้าตาอย่างเราอะนะก็เลยมายอมให้เราได้จ่ายที่น้อยลงในราคาหลักหมื่นต่อเดือนแล้วทยอยผ่อนอะไรประมาณนี้นะครับ
โดยรวมก็หลากหลายแสน นะคะซึ่งหลากหลายแสนเนี่ยก็เอาง่ายๆว่าจ่ายซื้อรถยนต์คันหนึ่งได้เลยนะคือเหมือนเป็นการผ่อนรถนะคะแต่ว่าการผ่อนลักษณะนี้ขอเรียกแบบนี้ได้หรือเปล่าก็คือเป็นการเหมือนจ่ายเงินค่าบริการล่วงหน้าสำหรับค่าบริการล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นอีกในเกือบ30ปีข้างหน้านะ
ครับ 30 ปี
แต่คุณต้องจ่ายตอนนี้เอาเงินไปให้เขาก่อนแล้วคุณก็จะเหมือนเป็นการซื้อค่าเงินเฟ้อในอนาคตล่วงหน้าด้วยเป็นการ fix เงินไปเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าโรงแรมเขาจะปรับราคาขึ้นลงยังไงเพราะมันเป็นโรงแรมหรูก็คือคุณเอา จุดตรงเนี้ยไปเหมือนแบบเป็นค่าเงินที่คงที่ค่าห้องที่คงที่
เป็น เขาการันตีให้ว่างั้นเถอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งในมุมมองผมนะฮะในฐานะที่ผมจะบอกว่าในฐานะไม่ได้นะผมก็พอมีความรู้ทางด้านบัญชีภาษีบริหารธุรกิจการเงินอะไรพวกนี้นะครับผมก็เอาเรื่องความรู้ของผมเนี่ยมาวิเคราะห์ผมก็คิดว่าโอ้โห ไอ้2.6 ล้านที่ผมไปวางเนี่ยถ้าเกิดเขาได้สมาชิกแบบนี้หรือ owner อย่างนี้เนี่ย สัก100 ราย200 รายเนี่ย เขาสามารถขยายโรงแรมเขาได้ตามอย่างที่เขาบอกไว้เลยเพราะว่าอะไรครับธุรกิจโรงแรมมันไม่เติบโตอยู่แล้วแต่เงินที่ได้มาได้จากสมาชิกที่หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการใช้โรงแรมในราคาถูกในอนาคต30 ปีทำไมเขาไม่ทำ10 ปีล่ะเพราะถ้า10 ปีเขาจะได้เงินไม่ถึงล้าน
อืม
เขาอยากได้2 ล้านกว่าก็เลยทำสัญญาให้มันดูเวอร์ไปเลย
สัญญาระยะยาว
30ปีฮะซึ่งจริงๆก็ผมก็ไม่มีสิทธิ์ได้ใช้ขนาดนั้นนะครับคราวนี้หลังจากที่เราคุยกับเขาจบสุดท้ายไม่ได้คุยชั่วโมงครึ่งนะคุยไปประมาณ3 ชั่วโมงครับเราก็กลับนะฮะเราก็กลับไปตามทางของเราเนี่ยแล้วผมก็ได้มีการไป หาข้อมูลกันนะฮะอาจารย์เจี๊ยบก็ไปหาข้อมูลในพันทิปก็ไปเจอข้อมูลประมาณนี้แหละเกี่ยวกับคนที่มาเป็น owner ที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับก็มีคนไปบ่นในพันทิปเหมือนกันนะครับ บ่นว่าอะไรอาจารย์เจี๊ยบจะไม่บอกใช่ไหม
<chuckles> ไม่ต้องพูดดีกว่าค่ะอาจารย์
ไม่ต้องพูดแล้วกันนะก็มีบ่นประมาณนี้เราไม่ได้บอกว่าธุรกิจที่เราไปเจอเนี่ยเขาจะโกงนะเราไม่ได้บอกและเขาก็คงไม่ได้คิดจะโกงหรอกแต่เราแค่เพียงว่าสมมุติฐานเอาไว้ว่ามันมีโอกาสหรือเปล่าหรือเราจะต้องพึงตระหนักเอาไว้ในฐานะผู้บริโภคแหละ
ค่ะ มันคือความเสี่ยง
มันคือความเสี่ยงนะ
ค่ะ
คราวนี้บังเอิญฮะไปเล่น TikTok ก็ไปเจอข้อมูลมามันประจวบเหมาะพอดีเลยอ่ะผมไปเจอใน TikTok ครับ บังเอิญเหมือนโชคชะตามันลิขิตให้อ่ะไปเจอธุรกิจลักษณะแบบนี้ครับเรียกว่าธุรกิจแชร์ บิเชอร์ครับ แชร์บิเชอร์เนี่ยเกิดขึ้นในประมาณปี34ครับ2534ตอนนั้นเนี่ยผมยังกำลังเรียนปวช.อยู่เลยนะ
ส่วนเจี๊ยบกำลังเพิ่งเกิดใหม่ <laughs>
เพิ่งเกิดนะโอเคมันเคยมีลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันครับก็คือเป็นธุรกิจของคนไทยแหละครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแชร์บิเชอร์
ค่ะ
เป็นแชร์ที่สร้างความเสียหายให้กับสมาชิกประมาณ 20,000 กว่ารายแล้วก็เสียหายประมาณ800 กว่าล้านบาทนะครับ แชร์ลักษณะนี้เขาเรียกว่าแชร์ลักษณะที่เรียกว่าแชร์วันหยุดพักผ่อนครับ
อืม
ก็คือมันเป็นธุรกิจที่มีโรงแรมอีกเหมือนกัน มีโรงแรมในหลาย ๆ จุดของประเทศเนี่ยนะครับ แล้วก็อยากให้ประชาชนคนไทยที่อยากจะพักโรงแรมหรูๆ พาครอบครัวไปพักโรงแรมหรูๆ ได้ในราคาถูก ก็มาเป็นสมาชิกกับเขา โดยจ่ายเงินแรกเข้าประมาณ 30,000 บาท แล้วก็จะได้พัก
อืม
4 วัน 4 คืน
อ๋ออันนี้ระยะสั้นแต่ที่เราไปเจอเนี่ยมันระยะยาว
ไม่ของเขาเนี่ย4 วัน 4 คืนต่อปี แต่ระยะที่จะได้สิทธิ์เนี่ยคือ 20 ปี
อ๋อเหมือนกันเลย <laughs>
เหมือนกันเลย แต่ว่าสั้นกว่าหน่อยนึงของเรานี่
เออ
30 ปี
เกือบ30 <chuckles>
เราก็มองว่าเอ้ยคล้ายๆกัน แถมยังมีการเก็บเงิน แต่ว่าเก็บเงินถูกหน่อยนะ 30,000 บาทนะครับแลกเข้า แล้วคุณก็จะได้สิทธิ์ 4 วัน 4 คืนต่อปีนะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้วคุณสามารถหาสมาชิกเข้ามาด้วยเหมือนกับลักษณะอย่างคุณเนี่ยเข้ามาได้เนี่ย คุณก็จะได้ส่วนลดอะไรก็ตามเนี่ยเป็น20%จากเงินที่เขาจ่ายด้วย แถมว่าคุณยังมีสิทธิ์มีรายได้จากการที่สมาชิกเอาเขาเข้ามาเยอะๆได้
อื ม
ในกลุ่มของบริษัทนี้ได้อีกเนี่ย คุณก็จะมีเงินได้รับเงินหลักหมื่นหลักแสนกลับมาด้วย
ค่าตอบแทนกลับคืน อืม
มันก็เลยทำให้ประชาชนตอนนั้นน่ะที่อยากจะหาช่องทางในการหาเงินที่ง่ายๆ แล้วก็ได้เยอะๆเนี่ย ก็มาลงทุนกันจำนวนมากครับ และสุดท้ายก็คือสมาชิกก็
ค่ะ
มาลงทุนกันเยอะจำนวนมากจริงนะครับ จนรัฐบาลนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ไปให้ไปตรวจสอบในเรื่องของการแชร์การฟอกเงินหรือการโกงอะไรกันประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มมีการหมุนเงินไม่สามารถจ่ายเงินให้กับสมาชิกได้แล้ว ก็เริ่มมีการเจาะเข้าไปแล้วก็มีการฟ้องศาลแล้วก็เป็นคดีความกันขึ้นมา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้คดีความไปถึงจุดไหนแล้วก็ไม่ทราบนะฮะแต่สุดท้ายก็คือมีปัญหาแล้วกันสำหรับธุรกิจลักษณะแบบนี้ เขาก็เรียกว่าเป็นแชร์ที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนในวงกว้างในยุคนั้นนะฮะ เราก็เลยมามองว่า ไอสิ่งที่เราไปเจอมา
อืม
กับสิ่งที่เราอ่านข่าวใน TikTok เนี่ยที่มันเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกัน แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันก็ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมาเล่าให้ฟังว่าเผื่อใครที่จะไปเจอลักษณะแบบนี้คุณก็ต้องพึงตระหนักให้ดีว่ามันมีโอกาสที่คุณจะจ่ายเงินก้อนหนึ่งแล้วคุณอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ถึง 30 ปีไงเพราะถูกฟ้องหรือถูกแฉหรือถูกอะไรก่อน หรือเงินมันอาจจะในระบบของบริษัทเขาไม่มีพอที่จะมาให้ประโยชน์คุณได้ ในช่วงแรกคุณอาจจะได้แต่ในช่วงท้ายๆคุณไม่ได้
หรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลง
หรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงเช่นค่าสมาชิกค่าประจำปีแพงขึ้นอะไรประมาณนี้อะไรก็ตามเนี่ยที่มันจะโอกาสที่คุณลงทุนไปแล้วคุณจะได้รับความเสียหายคุณก็ต้องพึงตระหนักเอาไว้เพราะมันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยจริงๆไม่ว่าจะเป็นในอดีตและปัจจุบันก็ยังเกิดขึ้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะฮะก็ตระหนักเอาไว้จะได้ไม่เสียหายเหมือน คนอื่นๆและก็ผมด้วย <laughs>